หลวงตาตอนบาตรน้ำมนต์ เรื่องนี้ประทับอยู่ในความทรงจำเหมือนสนิมที่ฝังอยู่ในเนื้อเหล็ก ขณะนี้จำได้แน่ว่าใกล้จะสิบหกนาฬิกาเพราะตัวเองกำลังอยู่ในชุดเตรียมสรงน้ำทรงผ้าอาบโชว์ซากหรือก้างถือขันเดินกลับไปกลับมาก่อนที่จะเข้าอาบสง เขาในชุดเสื้อขาวแขนสั้นไม่สู้จะเรียบร้อยนักพอๆกับใบหน้าซึ่งซีดๆตื่นๆเขายกมือพนมไหว้ซากอันอุดมไปด้วยก้างจนรู้สึกขยะแขยงตัวเอง จึงแข็งใจหันหน้าต้อนรับเขาอย่างเหนียมเหนียม มาหาใครไม่ทราบถามเข้าไปอย่างนั้น ผมมาขออาบน้ำมนต์ครับเขาตอบเมื่อทรุดลงนั่งพร้อมกับพนมมือไหว้ มาผิดที่ละมั้งติ่งเขาอีก ไม่ทราบครับแต่ผมกำลังหนีเข้ามารดน้ำมนต์ให้ผมที เสียงเขาออกจะสั่นๆ อ้าวไปทำอะไรผิดมาล่ะ ขับรถชนคนครับเขาตอบ ผมเป็นพนักงานขับรถอยู่สายใต้เพิ่งหนีเข้ามาเดี๋ยวนี้หลวงพ่ออาบน้ำมนต์ให้ผมที หลวงตายืนงงให้รู้สึกอับจนเสียจริงๆออกจะเดือดตัวเองที่หาทางออกไม่ได้ทำไมเกิดมาชะโง่อย่างนี้ก็ไม่รู้ และก็ด้วยความโง่ชนิดบัดซบนี่เองตอบชุยๆออกไปเหมือนเขียดสวายพ้นหน้าท่า โน่น ชี้มือไปที่วิหารไปที่โน่นน้ำมนต์หลวงพ่อนาคในวิหารศักดิ์สิทธิ์นักไปไปขอเขาอาบเสีย ที่นั่นมีเจ้าหน้าที่ประจำรอก เขาเหมือนสวะจริงๆลุกขึ้นยืนหันหลังให้เดินจากไปอย่างใจลอย ท่าทางอาการที่เดินเหมือนละเหียบเลียแรง หลวงตายืนมองจนลับประตูออกไปส่วนตัวเองก็เข้าสู่ที่สรงน้ำ แล้วรีบขึ้นมาห่มครองจีวรเพื่อลงประชุมทำวัดสวดมนต์ประจำตอนเย็น เวทมนต์คาถาอาการภาวนาเย็นนั้น ไม่ได้ช่วยภาพการเดินอย่างละเหี่ยระหยของเขาลบไปจากหัวใจเลย เขามาขอพึ่งในฐานะผู้ประสบทุกข์ ยังปัดไปไสส่งเขาเพียงแต่รังเกียจว่าการขอพึ่งของเขาไม่ต้องกับความนิยมเลื่อมใสของตน จึงไม่ยอมช่วยเหลือวิธีนี้เฝ้าแต่ดูถูกดูหมิ่นคนเข้าวัดที่ประสงค์อย่างนี้และคณาจารย์ ที่ชอบสนองความโง่ของคนด้วยวิธีนี้จนกระทั่งปล่อยผู้มีทุกข์เดินจากไปต่อหน้าต่อตา แล้วยังจะทะนงตัวว่าฉลาดปราดเปรื่องเป็นผู้ตั้งตัววิจัยสังคมเป็นผู้ผ่าตัดประเพณีหายจากอัมพาตเป็นมิ่งขวัญของชาวโลกอยู่อีกบัดซบ หากจะเข้ากุฏิห่มจีวรเอาขันใส่น้ำ นำเทียนมาจุดหยดลงภาวนานโมสักสามจบแล้วนำไปอาบให้เขา เขาก็คงจะไม่เดินกลับไปเหมือนผีแต่ซากเช่นนั้น และก็จะได้อาการสง่าผ่าเผยของผู้ใบหน้ามาพึ่งและจากไปไว้ในความทรงจำแน่ไม่ต้องสำนึกเสมือนสนิมกัดกินหัวใจอย่างทุกวันนี้ มัวแต่เกี่ยงงอนว่าจะต้องให้เขามาพึ่งจะมีเหตุผล สมกับเป็นพุทธศาสนิกชนเกิดคนมันกำลังเสียขวัญวิ่งหนีภัยมาหานั่งหอบไม่เห็นอยู่ตามตาจะเอาเหตุผลอะไรกับมันช่างชั่วแท้ๆเป็นพระกินข้าวปากหม้อของชาวโลกอยู่ทุกวันแต่เมื่อเขามีทุกข์จนกระทั่งกระเซาะกระเซิงมาหายังไม่ช่วยปัดเป่าบรรเทาให้ จะเป็นพระที่ควรแก่การบูชานับถือของผู้อื่นได้อย่างไรเพราะแม้ตัวเองเมื่อนึกดูก็นับถือตัวเองไม่ลงเสียแล้ว เหตุผลน่ะดีแน่แต่ต้องรู้ได้ว่าคนไม่ได้มีเหตุผลไปหมดทั้งโลก มัวรอแต่ให้คนมีเหตุผลหรือคอยช่วยทางเหตุผลอย่างเดียว ก็จะกลายเป็นคนดีที่ไม่มีประโยชน์แก่โลกไปเท่านั้น ทั้งยังจะเป็นผู้เอาชาวโลกอีกด้วย เดี๋ยวนี้ที่หน้าเครื่องบูชากุฏิหลวงตามีบาตรน้ำมนต์ตั้งประจำอยู่เสมอ เชิญเถิดท่านผู้มีทุกข์ต้องการศาสนาอย่างฉุกเฉินรีบด่วนแล้วเชิญเชิญที่นี่ แต่อย่าขับรถชนคนมาก่อนได้ละก็จะขอบใจ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า